แผงโซลาร์เซลล์ที่ตั้งกลางสวนถูกประดิษฐ์แผงควบคุมและติดตั้งเอง เพื่อนำพลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้กับปั๊มน้ำ สูบน้ำรดพืชผักในแปลง ฝีมือจากพี่สหคุณแผนใหญ่ ชาวอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ที่นำความรู้ด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในพื้นที่ สิบ ไร่ แต่ยังต้องการปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นโคกหนองนาโมเดล จึงเข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร กับกรมส่งเสริมสหกรณ์
ปัจจุบันทำอาชีพวิศวกรครับ แล้วก็ทำเกษตรกรไปด้วยครับ ตอนนี้ปลูกอยู่รวมๆแล้วประมาณสิบไร่ครับ มีพืชไร่จะเป็นพวกเผือกเป็นอ้อย แล้วก็จะมีพวก ไม้ป่าไม้ผล คือปลูกผสมผสานกันไปครับ ตอนนี้ แปรรูปเรื่องแป้งเผือกอยู่ครับ แล้วก็มีแป้งกล้วย ใช้กล้วยน้ำว้าดิบ แล้วก็จะมีพวกกล้วยตากที่ทำในแปลงเกษตรนะก็จะมีการใช้ความรู้ที่เรียนมา เช่น ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็ คือคำนวณยังไงให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ที่จะทำ แล้วก็ใช้ปั๊มน้ำระบบไหนยังไง ก็คือ มันจะประหยัด ประหยัดไปมาก เพราะว่าเราไม่ต้องจ้างเขา สิ่งที่อยากได้คือ ตอนนี้คือยังขาดความรู้เรื่องการทำเกษตรค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นคือผมอยากทำโคกหนองนาโมเดล ก็อันนี้ยังไม่มีความรู้เลย ก็อยากให้ทางโครงการช่วย
เช่นเดียวกับพี่ชูศักดิ์แสงอาทิตย์ ชาวอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์ควบคู่กับการทำเกษตรผสมผสานในพื้นที่ สามสิบสอง ไร่ ซึ่งมีความต้องการความรู้การแปรรูปผลผลิต และขยายช่องทางการตลาด เพื่อให้เกิดรายได้ที่มั่นคง
รับแก้ระบบโซลาร์เซลล์ระบบปั๊มน้ำการเกษตรก็ช่วงวันว่างหรือไม่ก็ บางทีเดือนหนึ่งบางทีเราก็ต้อง เบรกรับงานไว้เดือนละสี่ห้าวันหรือเดือนละอาทิตย์อะไรเงี้ยครับเพื่ออยู่อยู่บ้านแปลงนี้สามสิบสองไร่ครับก็มีมะพร้าวนะครับมีผักหวานมีกล้วย มียางพารา ขนุน แล้วก็มะนาว แล้วก็เป็นไม้ป่าก็เป็น สัก มะฮอกกานี แล้วก็มะตูมคงเป็นคำแนะนำนะครับเรื่องการแปรรูปเรื่องการตลาดอย่างเครือข่ายเนี้ยอย่างน้อยก็ได้รู้จักพี่ๆได้คำแนะนำก็ก็คือก็มันก็เป็นไอ้นั่นที่เราจะเอามาพัฒนาแล้วความรู้ความสามารถที่เราไปอยู่ข้างนอกมาเนี่ย ถ้าได้เอากลับมาใช้ที่บ้านสักส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ามันอยู่ได้แล้วแหละ เอา ระบบโซลาร์เซลล์ มาผลิตกระแสไฟฟ้า ในการปั๊มน้ำในการ พ่นสมุนไพร ที่ไล่แมลงอะไรพวกนี้ครับ
จังหวัดกาญจนบุรีมีผู้เข้าร่วมโครงการ แปดสิบสาม ราย โดยสหกรณ์จังหวัดเข้าตรวจเยี่ยมสวนเกษตร พร้อมสำรวจความต้องการเพื่อจัดหลักสูตรฝึกอบรมแก่เกษตรกร
ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็มีเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการนี้จำนวน แปดสิบสาม รายนะฮะ ซึ่งในโครงการนี้เราก็จะมีการส่งเสริมให้องค์ความรู้กับเกษตรกรที่จะให้สามารถ ทำการผลิต โดยได้ ผลผลิตที่มีคุณภาพนะรวมทั้งในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ด้วยนะนอกจากนั้นเราก็จะมีการส่งเสริมในเรื่องของการ ทางด้านการตลาดในเรื่องของการจัดจำหน่ายนะฮะ โดยจะมีทั้งตลาดภายในจังหวัดกาญจนบุรีและก็ตลาดภายนอกจังหวัดรวมทั้งตลาดออนไลน์ด้วยครับ
กรมส่งเสริมสหกรณ์จะช่วยเสริมความรู้ด้านการเกษตร และประสานหน่วยงานต่างๆเข้าสนับสนุนความรู้ทั้งการปลูกพืชผัก เลี้ยงปลา ปศุสัตว์ ในรูปแบบเกษตรผสมผสาน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ เพื่อให้ได้สินค้ามีคุณภาพ ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดและผู้บริโภค